ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณนะคะ ได้รับข้อความว่าสนุกสนานค่ะเรื่องของการงานหรือการกระทำวันนี้นะคะ จะมีข่าวดีและก็เป็นงานที่คุณได้ทำร่วมกันกับใครบางคนที่คุณคุ้นเคยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆเพื่อนฝูงหรือบริวารเรียกได้ว่าดวงการงานจะมีคนแนะนำช่วยเหลือสนับสนุนดวงการงานเปิดทางได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบด้วยนะคะ การเงินก็เช่นกันค่ะจะมีลู่ทางที่ดีเรื่องของรายรับเกิดขึ้น หรือมีรายได้เสริมเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้ามา หรือทำงานร่วมกันกับใครบางคนที่เราคุ้นเคยเรียกได้ว่าดวงการงานการเงิน ได้มีการทำร่วมกันกับใครบางคนที่เราสนิทคุ้นเคยนะคะ วันนี้ดวงเปิดทางค่ะ ความรักคนมีคู่เป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มความสุขหรือสนุกสนานในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเข้าใจกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจได้ดีขึ้น ความรักมั่นคงมากขึ้นค่ะ คนโสดพบใครบางคนที่ดูชัดเจนในเรื่องอารมณ์การแสดงออกอาจจะเป็นเพื่อนของคุณมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณรู้จักนะคะ ได้เรียนรู้คำความรักในวันนี้ค่ะ